สวัสดีครับ เช้านี้ก็เริ่มวิ่งมาราธอนที่ขอนแก่นมาราธอนนานาชาติครั้งที่ 20 ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เช้านี้ก็ลงที่ระยะ 42.195 กิโลเมตรนะครับ เช้านี้นะครับ มาวิ่งด้วยกันนะครับ วันนี้จะปล่อยตัวผมอยู่ในบล็อก C นะครับ เอ้ย ไม่ใช่บล็อก D นะครับ วันนี้นะครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไปวิ่งด้วยกันครับ
Five, four, three, two, one, let's go!
จากกันก่อน จากกันก่อน
โกกุล บายบาย เชียร์ สู้ๆ นะครับ Cheer for all the runner. Keep your time. See you at the finish point. Enjoy. ไม่หนาวแล้วจ้า ไม่หนาวแล้ว สู้ๆ ครับ
สู้ๆ ค่ะ สู้ๆ ค่ะ
ชอบจุกจังเลยอ่ะ สู้ๆ นะครับ
ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มหน่อยจ้า
อันนี้มาริโอเหรอฮะ The ราชินี Queen of ขอนแก่น
นี่
สวัสดีครับ สู้ๆ นะครับ
ท่านผู้บริหารจาก ปตท. นะคะ ก็จะลงไปร่วมดูมาราธอนด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้ท่านด้วยค่ะ
สู้ๆ นะครับ ท่านวิชัย สุเวชยถาวรนะครับ ผู้จัดการฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคลครับ สู้ๆ นะครับ Thank you very much to join us.
เขาบอกว่าที่จีนมันจัดบ่อยนี่นะ จีนเยอะ จีนเยอะมาก แล้วนี่คือ ยังไม่ดูนะ เจออากาศเย็น มันก็บ่นว่ามันพูดนี่มันเรียนสอบทุกท่านแย่ เพราะว่ามันทำไม่ได้ เป็นแกรมมาไง ไม่ใช่ไวยากรณ์ แต่มันเป็นที่ไหนมา มันอยู่แบบที่หนึ่งอะ เลยมาตรงนี้กิโลนึง ตรงนี้กิโลนึง
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
มาจากจังหวัดไหนครับ
ร้อยเอ็ดครับผม
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด 69 ปีครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
69 ปีครับ
นี่พระมหาธาตุแก่นนครนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวยงาม สวยงามมากครับ พระมหาธาตุแก่นนคร จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราวิ่งผ่านบริเวณพระธาตุนะครับ นักวิ่งเราก็กลุ่มสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ ขอบคุณช่างกล้องนะครับ ขอบคุณมากครับผม <coughs> สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ 5 กิโลเมตรสุดท้ายต้องเดินแล้วครับ ได้แล้ว 37 กิโลเมตร เหลืออีก 5 กิโลเมตรต้องเดินนะครับ เข้ามาในบริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วนะครับ ประตูมออีแดง มอดินแดงนะครับ เราต้องเดินแล้วล่ะทีนี้นะครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็ 5 นาที เอ้ย 5 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ ก็คงพออยู่นะครับ เดินให้ได้กิโลเมตรละ 10 นาที 10 นาทีได้ 1 กิโลเมตร ก็คงมีเวลาทันนะครับ เพราะว่าคัตออฟที่ 10 นาฬิกานะครับ อ่ะ ไป เข้าโหมดการเดินแล้วทีนี้ วิ่งไม่ไหวแล้ว ต้องเดินนะครับ 5 กิโลเมตรสุดท้าย ไปครับ นะครับ น้องครับ
บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมา
มาเร็วๆ หาเราด้วย เรารอท่านอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับผม
โบกมือให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า เป็นกำลังใจให้นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะสาวๆ
จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ 42 กิโลเมตรนะครับ อ่ะ ไป ยังสู้นะครับ ต้องเดินนะครับ ต้องเดินแล้ว วิ่งไม่ไหวนะครับ เส้นชัยนะฮะ ไม่วิ่งแล้วครับ เดิน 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 เดินเข้าเส้นชัยพี่น้องเอ้ย นะฮะ ทันเวลา 7 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ เส้นชัย เส้นชัยเราอยู่ข้างหน้าแล้ว พี่น้องเอ้ย ไป ไป เส้นชัยมาแล้ว ถึงแล้วครับ โอเค เส้นชัยเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับผม เส้นชัย เส้นชัยเรียบร้อยแล้ว เส้นชัยครับไปรับเสื้อ รับเหรียญนะครับที่นี่ ยังครับผม
รับเสื้อเต็นท์ขาวด้านหน้า
โอเคครับผม ได้เหรียญแล้ว แล้วก็รับเสื้อต่อ อ้าวรับเสื้อ ขอเสื้อขอเสื้อ นะครับ
L ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
มีใบไหมจะไปให้ที่มันปิ้นให้
เราได้เสื้อได้เหรียญเรียบร้อย